สวัสดีครับ พบกับเรารายการ REDSEED TV จ้าเอ๋แน่นอนผมวีเจฟ้าเบญญาสาพันธ์วันนี้รับหน้าที่ตรงนี้คนเดียวเพราะว่าวีเจสาวของเราเขาไม่อยู่นะครับ ติดภารกิจนิดหน่อย ผมสัญญาว่าเทปต่อไปวีเจสาวของเราจะกลับมายืนตรงนี้ แน่นอนกับวันนี้ Redseed บางแคผับอันดับหนึ่งย่านฝั่งธนนะครับ กับปาร์ตี้ที่ cool มากๆเลยวันนี้กับปาร์ตี้อาร์มาเกดดอน วันสิ้นโลกหรือปาร์ตี้โลกแตกนั่นเอง มันมีคำถามครับว่า ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้โลกแตก เราจะทำอะไร เอางี้เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของข้างในกันดีกว่าว่า ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้โลกแตกสาวๆเขาจะทำอะไรกันถ้าพร้อมแล้ว ตามมาเลยครับ ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาวสวยครับของค่ำคืนนี้กับ topic ของเราที่ว่า ถ้าเกิดพรุ่งนี้รู้ว่าโลกจะแตกคุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องอีทค่ะ
น้องอีครับ ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้โลกแตกน้องอีจะทำอะไรครับ
ก็จะช้อปปิ้งให้กระจายเลยค่ะ แล้วก็ใช้เงินให้เต็มที่ แล้วอีกก็จะขอผู้ชายแต่งงานด้วยค่ะ
ขอผู้ชายแต่งงาน ขอผู้ชายแต่งงาน โอ้แม่เจ้า แต่ถ้าโลกไม่แตก
ถ้าโลกไม่แตกก็จะใช้เงินอย่างประหยัดแล้วก็ยังไม่ขอผู้ชายแต่งงานค่ะ
พี่ว่าน้องคงประหยัดไม่ทันแล้ว เพราะว่าน้องใส่ซะหมดแล้ว โอเคขอบคุณนี้มาก มองกล้องแล้วตามสโลแกนร้านเลย Redseed ปะล่ะ1 2 3
เลซีปล่าเย้
แน่นอนครับ และนี่ก็เป็นอีก 3 สาวของค่ำคืนแห่งอาร์มาเกดดอนปาร์ตี้หรือปาร์ตี้โลกแตกนะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อใบเตยค่ะ
ชื่อแอร์ค่ะ แก้มยุ้ยค่ะ
เก็บไปเล่นที่บ้านเลย ครับสาวๆครับ ถ้าเกิดรู้ว่าพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วโลกแตกสาวๆจะทำอะไรครับ
สำหรับหนูอะค่ะ ก็จะเอาเงินที่มีก็ที่มีที่เก็บไว้ทั้งชีวิตอะออกไปซื้อผู้ชายมานอนเป็นเพื่อนค่ะ
ออกไปซื้อผู้ชายมา นอนเป็นเพื่อนค่ะ
ผมเชื่อเหลือเกินว่าหนุ่มๆที่มองอยู่กำลังแช่งให้โลกแตกอยู่ใช่ไหมครับแก้มนะครับ
อุ้ยไปเต้นที่บ้านเหมือนโคโยตี้อะพี่บาร์โฮสเลย
เต้นยังไงตึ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 ง
เอาไปทำบุญค่ะ เพราะว่าคิดว่ายังทำบุญไม่สะใจขอทำให้มันสุดๆไปเลยเพราะว่า เต็มที่เลย
ก่อนจากการมองกล้องแล้วบอกว่า REDSEED ปะล่ะเอา3 2 1
REDSEED ปะล่ะ
ครับ แล้วนี่เราก็ได้อีกหนึ่งหนุ่มหล่อค่ำคืนนี้เขาบอกว่าเป็นคนเดียวเลย กับปาร์ตี้อาร์มาเกดดอนของเรา สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพีครับ
คุณพีครับถ้าเกิดมองกล้องหน่อยถ้าเกิดพรุ่งนี้คุณพีตื่นมาแล้วพบว่าโลกแตก คุณพีจะทำอะไรเป็นอันดับแรกถ้าเหลือเวลาอีกประมาณสัก10 นาทีก่อนโลกแตก
ผมจะเสพการพนันให้ทุกวันเลย
กิ่งเพชรว่างั้น เข้าบอลเอาเงินไปเข้าบอล
ครับผม
มีอะไรใช้หมด
ใช้ให้หมด
แล้วถ้าโลกไม่แตก
ก็เฮี้ยเลยครับ ก็เฮี้ยเลยครับ
เท่ๆหน่อย REDSEED ปะล่ะมองกล้องนะดังๆเลย3 2 1
REDSEED ปะล่ะ
ถามเขาเลยดีกว่าว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้โลกแตกอีก5 นาทีคุณจะทำอะไร
กูจะเอาเงินไปซื้อผู้ชาย แล้วจับมันเอามันนอนขึงแล้วจะบีบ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 
บีบมาเลย
บีบให้มันเสร็จนะตอนนั้น
นี่แหละครับ
ส่วนพี่นะคะ จะชวนเพื่อนๆสาวๆทุกคนชาว REDSEED เนี่ย REDSEED เนี่ยผู้หญิงสวยเยอะ เรามาช่วยกันเลยค่ะ
ทำไงต่อ
ท้าทายความสามารถค่ะ
แล้วยังไงต่อ
เพราะเราสวยนะ ต้องให้พิสูจน์ให้รู้แล้วว่า ของเราเจ๋งจริง ต้องแก้ผ้าเลยค่ะโชว์เลยค่ะ
แก้ผ้าได้เลยว่างั้น
โชว์ทุกคนเลยค่ะ โชว์ให้ชาวโลกรู้ว่าสาวๆ REDSEED ฝั่งคนเนี้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลย
เงินมีเท่าไหร่ เอามาจ้าง REDSEED ให้หมด ให้มาเปิดผับในตอนนั้น ทั้งหมดยกให้หมดเลยถ้าใครมาปาร์ตี้ของบ้านพี่แพรแต่วงเล็บต้อง REDSEED เท่านั้นนะคะ
3 2 1
REDSEED ปะล่ะ
ครับและแน่นอนตอนนี้เราก็อยู่ในงาน Armageddon Party ที่ REDSEED จัดในครั้งนี้ ก่อนอื่นวันนี้ผมได้สารรับเชิญมาจากท่านซุปเปอร์ฮีโร่แต่ผมอยากถามเขาว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้โลกแตกซุปเปอร์ฮีโร่เหล่านี้เขาจะทำอะไรกัน สวัสดีครับ นี่ใช่ The Hulk
ครับผม
พรุ่งนี้โลกแตก The Hulk จะทำอะไรครับ
คงจะไประเบิดแบงค์ชาติครับ
แต่ถ้าโลกไม่แตก
ติดคุกครับ
ครับกัปตันอเมริกา สวัสดีครับผมเป็นแฟนคลับพี่ครับถ้าโลกแตกพรุ่งนี้พี่ทำอะไรครับ
จะไปกินแมคโดนัลล์
ราคาไหน
REDSEED REDSEED
สวัสดีครับแบทแมนถ้าเกิดพรุ่งนี้โลกแตกแบทแมนจะทำอะไร
อ๋อผมจะไปเอาอ้ำพัชราภา
แล้วถ้าโลกไม่แตก
ผมก็ติดคุกอะครับ
สวัสดีครับสไปเดอร์แมน ตอนนี้ครับโอ้โทษที ถ้าพรุ่งนี้โลกแตกสไปเดอร์แมนทำอะไรครับ
สไปเดอร์แมนเนี่ยผมซุปเปอร์แมนนะครับโอ้แล้วต่อยตาแตกเลยสไปเดอร์แมนเนี่ยผมซุปเปอร์แมนนะครับโอ้แล้วต่อยตาแตกเลย
โลกแตกทำอะไรครับ
กินตับครับผมพอดีผมมีแล้วผมกินตับทุกวันครับกินตับทุกวันครับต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 ับ
ตับแล้วมีพลัง
กินตับแล้วมีพลังครับผม
안녕하세요 สวัสดีครับหน้ากากทาซิโด ถ้าเกิดมองกล้องนะถ้าเกิดพรุ่งนี้โลกแตกอ๋อหน้ากากโซโล ต้องชักอาวุธออกมาด้วย ถ้าเกิดพรุ่งนี้โลกแตกหน้ากากโซโลจะทำอะไรครับ
ผมขอเมาที่ Redseed ให้หนักไปเลยครับคืนนี้ ผมขอเมาที่ Redseed ให้หนักไปเลยครับคืนนี้
เอาให้ปิ้นเลยวันนั้น
ไปเลยครับ
โอเคขอบคุณครับ และนี่คือสุดยอดฮีโร่ในดวงใจผมตลอดกาล สวัสดีสู
ครับผม
สื่อหยังบอ
คือว่าคุณชู่บัวผางครับ คือว่าคุณชู่บัวผางครับ
คุณสู้พรุ่งนี้โลกสิแตกสู้สิเฮ็ดหยัง
ย่านแม่นกลับอีสานไปกินปลาแดกอยู่ ย่านแม่นกลับอีสานไปกินปลาแดกอยู่
ย้านแม่นกลับอีสานไปกินปลาแดกอยู่
ไปกลับไปกินปลาร้า โอเค หน่อยเผื่อสาวๆเขามองอยู่ เชิญชวนสาวๆเข้ามาเที่ยวงานกิจกรรม 5 ปาร์ตี้ที่ Redseed หน่อย
อันนี้ก็ Redseed ครับผมอยากให้สาวๆมาเที่ยวมาสนุกมามันขอบคุณครับ
โอเคและนี่ก็เป็นความคิดเห็นว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้โลกแตกของเหล่าฮีโร่เขาจะทำอะไรกัน ก่อนอื่นครับขอท่า 3 2 1 เป็นสโลแกนร้าน Redseed บะละพร้อมกันดังๆมองกล้องครับ 3 2 1
Redseed บะละ
ครับเดี๋ยวไปพบกับบรรยากาศข้างในกันต่อจุก
Stop, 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 stop in my mind, my, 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 my.
Here to the Mayan calendar, which predicts the end of time to occur on the 21st of December of this year. This year. This year.
สวัสดีท่านทั้งหลาย ครั้งหนึ่งฮะเราเคยคิดว่าเราเป็นเผ่าพันธุ์ที่พร้อมไปด้วยเทคโนโลยีและการวิวัฒนาการ ครั้งหนึ่งเราเคยคิดว่ามนุษย์คือผู้สร้างทุกอย่าง ครั้งหนึ่งเราเคยคิดว่าเราคือสิ่งมีชีวิตบนจักรวาลที่สามารถควบคุมการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ที่เราเหยียบย่ำได้ แต่ ขณะนี้ถึงคราวแล้วที่มวลมนุษยชาติ จะได้รู้กันว่าธรรมชาติเป็นผู้สร้างและเป็นผู้ทำลายได้เช่นกัน ขอบคุณพระเจ้าที่ประทานโลกสวยๆใบนี้ให้เราเหยียบย่ำ ขอบคุณสายน้ำแสงแดดอากาศที่คอยอำนวยความสุขเรามาจนตราบสิ้นวินาทีนี้ บัดนี้ถึงเวลาแล้ว กับวันสิ้นโลกของเรากับผม ประธานาธิบดีเจ๋ง ในนามประธานาธิบดี Redseed ใครอยากให้ทุกคนไม่ต้องตื่นตระหนกเพราะเราจะมามันและแดนกันให้โลกแตกกันไปเลย ขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมแดนกับปาร์ตี้ของเราครั้งนี้ โลกหน้ามีจริงเจอกันที่ Redseed ปะล่ะ
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ นะครับอยู่บ้านเลยครับพี่ครับ
Stop in my mind.
REDSEED TV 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 REDSEED TV
REDSEED TV.
REDSEED TV REDSEED TV
REDSEED TV.
REDSEED TV.